สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง รถขุดนำเข้าบริษัทกระทุ่มแบนมอเตอร์นะครับ KTB MOTOR นะฮะวันนี้พอดี ช่างที่อู่เขา ได้รื้อ หัวเจาะขนาด 12 ตันนะฮะก็เลยถือโอกาส จะพาสมาชิกนะครับเพื่อนๆ ลองมาดูนะครับว่า ลักษณะมันเป็นยังไงบ้างนะครับภายใน ของ หัวเจาะคอนกรีตนะฮะ หัวนี้เนี่ยมันเป็นหัว ขนาด 12 ตันนะฮะใส่ PC 100 PC 120 หรือว่า พวก SK 135 ครับ SK 140 PC 160 ก็ได้นะครับ อันนี้ แนะนำเป็นยี่ห้อ NPK นะ เขาออกแบบมาดีมากเหมือนกันนะครับNPK นะครับเขาทำมา หนึ่งอย่างเลยนะฮะ เอกลักษณ์ของตระกูล NPK เลยนะครับ คือปลอกสูบนะฮะกับเสื้อสูบเขาเนี่ย เขาออกแบบมา เพื่อที่จะ ให้เปลี่ยนได้นะครับจะเห็นว่า มันเป็นกระบอกฮะนะครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยส่วนมากมันจะหล่อติดเป็นเสื้อสี่เหลี่ยม ไปเลยนะถ้าเสียก็คือทิ้งเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเขาออกแบบมา ให้ ผู้ใช้เนี่ย สามารถถอดปลอกคนนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยน part เลยนะ ก็สามารถใช้ได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยนะอันนี้เป็น เราจะแกะออกมาแล้วนะเป็นของแท้นะ ตาแบรนด์ยังอยู่เลยนะครับ ปลอกสูบสวยมากนะครับใช้งานได้เลยนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนซีลแล้วก็ใส่โอริงให้ใหม่นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะอันนี้เป็นของแท้เลยนะ สภาพสวยนะข้างใน ชิ้นส่วนหลักมันก็จะมี ปลอกสูบเป็นสำคัญมากนะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ NPK ไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีนะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกที่มันสภาพดีสภาพสวยนะฮะน้องๆมือหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันมีราคาแพงส่วนมากก็ จะไป หามาเปลี่ยนกันนี่ก็เป็นของเทียมนะฮะ ถามว่ามันดีไหมมันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่อันนี้นี่ นะ ของแท้เลยนะครับ มาดูลูกสูบนะครับนี่ ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งฮะ โอ้ใหม่เลยนะฮะ เหมือนแกนกระบอกไฮดรอลิกเลยนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะ รับรองว่าตี สนั่นหวั่นไหวนะฮะ ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าซื้อหัวเจาะเก่ามือสองก็ต้องเช็คพวกนี้ครับพวกลูกสูบ พวกเสื้อสูบนะฮะถ้าพวกนี้มันสภาพสวยก็โอกาสที่จะตี แรงนี่ก็ เกินครึ่งนะฮะ แต่ก็ต้องเจาะเทสอยู่ดีนะครับ ก็เคยเจอแบบนี้ครับที่มันไม่ทำงานไม่ดีนะ ดูฝาวาล์วเนี่ยนะครับ เห็นเลยนะเนี่ย แข็งเลยนะครับตัวนี้ก็สำคัญมากถ้าใช้เป็นของเทียมเนี่ยเคยเจอแล้วนะฮะ ลูกค้าซื้อที่อื่นมาแล้วมาเปลี่ยนนะฮะฝาแตกนะครับต้องสั่งจากนอกมานะฮะ เขาจะมีแบรนด์มีตาติดทั้งหมดเลยนะ นี่ของแท้นะ ของแท้ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยนี่เป็นชุดวาล์วเขานะ สั่งให้ทำงานนะครับ อุปกรณ์หลักๆนี่ครบเลยนะฮะมันจะมีอยู่ 2-3 ชิ้นนะครับวาล์ว นะครับวาล์ว ลูกสูบแล้วก็ตัวเสื้อนะฮะอันนี้ปลอกของเขานะครับ ที่เหลืออันนี้ก็ไม่มีอะไรล้างประกอบได้เลยนะครับชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะอันนี้ก็ขนาดน็อตของเขาก็ยังมี ตราให้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับ